ขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการเล่าอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือ X Game นะครับเกมซึ่งเมื่อท่านดูท่านจะบอกกับตัวเองว่ามีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นในโลกด้วยเลยนี่เป็นคำถามข้อที่3ของคุณคำถามคุณตอบไปแล้ว2ข้อ คำถามข้อที่3เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุภาพบุรุษสองท่านนี้ สองท่านนี้เนี่ยท่านผู้ชมดูดีๆและคุณสองคนดูดีๆมีท่านหนึ่งเป็นนักมายากล ซึ่งเขาแปลกกว่าคนอื่น นักมายากลที่ว่านี้เขาสอนผ่าน YouTube สอนมายากลเขาผ่าน YouTube คนซึ่งเป็นเจ้าของหมายถึงเป็นนักมายากลจริงๆผมไม่รู้ว่าเบอร์1หรือเบอร์2เขาเคยใช้ชีวิตเป็นอาจารย์สอนวิชาสถาปัตย์มากว่า13 ปี หลายปีที่ผ่านมาเขาเห็นเด็กไทยเนี่ยติดเกมคอมพิวเตอร์มากก็อยากให้เด็กไทยสนใจอย่างอื่นบ้างจึงใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยแหละเป็นประโยชน์โดยการหันมาสอนมายากลให้เด็กๆเนี่ยเล่นผ่าน YouTube เพียงปีกว่าๆเขาก็ดังมากมีคนเข้าไปดูคลิปต่างๆ ของเขานะฮะ
ครับผม
เกือบ5 ล้านคน นี่ ปัจจุบันเขามีลูกศิษย์รุ่นแรกเกือบ30 คน และต้องแสดงในที่สาธารณะ หมายถึงลูกศิษย์นะฮะต้องแสดงในที่สาธารณะและส่งการบ้านที่แสดงนั้นผ่าน YouTube มาให้เขาตรวจ ปัจจุบันภูมิใจในผลงานที่ตัวเองทำมากเพราะสามารถดึงเด็กๆให้สนใจกิจกรรมอย่างอื่นได้บ้างแล้ว นะครับ พบกับอาจารย์สมศักดิ์ได้ที่โครงการ15สวนจตุจักร คนไหนคืออาจารย์สมศักดิ์ที่คุณต้องดูเองนะแต่อยู่ที่โครงการ15สวนจตุจักร
ครับ
คุณดูจากสองคนนี้แล้วคนไหนคืออาจารย์สมศักดิ์คนไหนคือคนที่สอนมายากล สองคนนี้มีหนึ่งคนและเป็นนักมายากลที่มีผู้เข้าไปดูผลงานของเขาผ่าน YouTube ถึง5 ล้านคนคุณมีเวลา30 วินาที
ลูกเคยไปป่ะ
เป็น
เริ่มครับ
ลูกเคยไปป่ะ
ไม่เคยไปจตุจักร
ไม่เคยไปแล้ว YouTube ลูกไม่เคยดู
ไม่เคยดูมายากล
ไม่เคยดูเลยแถมเล่นก็ไม่เป็นนี่
ผ่าน YouTube นะครับไม่เคยดูมายากลผ่าน YouTube
ครับ
แต่ ขอ
วันนี้คุณต้องกลับไปดูแล้วเหรอฮะ
ตอนที่อาต่อยพูดเนี่ยดูพี่
นี่
ดู react
เบอร์สอง ลูกขอ
ขอเบอ
ใช่
มั่นใจครับผม
ร์สอง
ลูกมั่นใจว่า
เบอร์อะไร
ขอเป็นคุณพี่เบอร์สองครับ
คุณพี่เบอร์
คุณพี่เบอร์สอง
2เป็นนักมายากลคนนั้น
ครับผม
คุณทายแล้ว
ครับผม
เรียบร้อยแล้วคุณมั่นใจจากอะไร
เรียบร้อย ตอนที่อาต่อยพูดเนี่ยครับพี่เขาหันมามองสบตาผม
อ๋อ
ว่าเนี่ย13 ปีเนี่ยนี่ผม
อ๋อนี่แสดงว่าถ้าเกิดคุณทายถูกจริงก็คือเป็นนักมายากลได้แต่เป็นนักต้มตุ๋นไม่ได้
ครับผม ครับผม
นะ
ถูกต้องครับผม
เพราะว่าเล่นแต่มายากลไม่รู้จักต้มตุ๋นถ้าเป็นผมบอกผ่านมาแล้ว13
ครับผม
ปีผมก็จะ เราก็จะรีบสั่นหน้าว่าไม่ใช่ผมอ่ะคุณทายไปหมดแล้ว3ข้อมาดูเฉลยกันครับเท่านั้นเองคราวนี้เรามาถามว่าใครคืออาจารย์สมศักดิ์ลิ้มโสภิตพันธ์ตัวจริงซึ่งเป็นนักมายากลนะครับแล้วก็เล่นผ่าน
ครับผม
YouTube ความสามารถของท่านนั้นเหลือขนานับเลยเพราะมีคนเข้าไปดูถึง5 ล้านคนคุณทายว่าเบอร์
เบอร์สองครับผม
สอง
2คุณทายว่าเบอร์2เบอร์2เป็นคำตอบที่ ไม่ถั่วต้มครับ ไม่ถั่วต้มครับ แต่มันถูกต้องครับ ถูกต้องครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านที่เบอร์หนึ่งชื่ออะไรครับ
ชัดชัยครับ
คุณชัดชัยทำอะไรครับ
ก็เป็นกาด
เป็นการ์ดอ๋อคุณชัดชัยช่วยมาดูแลป้องกันผมหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับ
ผมชอบมากเลยครับเป็นการ์ดเป็นคอยดูแลอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าครับ
ครับผม เปล่าครับ
อ๋อไม่ได้เป็นเพื่อนกันแต่เป็นการ์ดผมถามอาจารย์นิดเดียวอาจารย์ตอนที่เขาไปบอกว่าเป็นอาจารย์มา12 13 ปีแล้วยึดทำไมครับยึดทำไมเขาเลยรู้เลยเขาเลยรู้เลยอาจารย์ขอบคุณคุณชัดชัยมากครับขอบคุณมากครับขอเชิญอาจารย์สมศักดิ์ทางด้านนี้ครับ อาจารย์เล่นกลมาเริ่มจากอะไรครับแรกๆเลย
คือผมเห็นระยะหลังเนี่ยเด็กติดเกมกันเยอะครับผม ปกติผมเป็นอาจารย์สอนสถาปัตย์เมื่อก่อนนี้นะครับ13 ปีแล้วก็เลิกแล้วก็มาเป็นพ่อค้าในตลาดนัดจตุจักรผมเป็นหัวหน้าโครงการ15ครับ
เป็นหัวหน้าโครงการ15เลยเป็นใหญ่ที่นั่นด้วย
แล้ว
แล้วก็ใช้วิชามายากลของตัวเองนะฮะ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าคุณดูในหนังสือพิมพ์เลยในโทรทัศน์เด็กติดเกมถึงขั้นว่าบ้าเกมเลย
ใช่ใช่
ครับใช่
แล้วถึงขั้นว่าไปหัดปล้นแท็กซี่
อ๋อค่ะ
อ่าครับ
แล้วพอชนะในเกมแล้วมาปล้นจริง
อ๋อเหรอ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าลองดูซิว่า มายากลผมนี่จะช่วยอะไรได้บ้าง
จะช่วยได้ไหมครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็อย่างที่พูดแล้วนะครับเป็นความภูมิใจของท่านจริงเพราะว่าท่านทำขึ้นมาก็มีคนเข้าไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ไปดูกันถึง5 ล้านคน
ใช่
และลูกศิษย์เวลาที่ทำอะไรเล่นได้ก็จะต้องส่งเข้ามาใน YouTube
โรงเรียนก็มีครับโรงเรียนขอให้ไปสอน ก็ให้เสื้อตัวนี้มาตัวหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ตัวสีขาว
อ๋อ
ครับ
แล้วผมก็หมุนตัวให้เขาดูอย่างเงี้ย
แป๊บ
ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
แต่พอหมุนตัวอีกทีนึง ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ตัวหนึ่งเป็นโจทย์ตัวหนึ่งที่เด็กต้องส่ง
ค่ะ
ที่เด็กต้องส่ง
ครับครับผม
ซึ่งถ้าเด็กจะไปเรียนตัวนี้ก็สอนกัน 5,000 บาท
5,000 บาท
หรือพันกว่าหลักพันขึ้นแต่ถ้าจะเรียนกับอาจารย์สมศักดิ์ใน
ครับ
YouTube 50 บาทพอครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวสงสัยต้องเป็น
อ่า
แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ขอสองคอร์สเลยอ๋อ
ฟรีครับ ลูกศิษย์นี่คำว่าฟรีนี่อุปกรณ์ก็ฟรีครับ
ครับ
ทุกอย่างฟรีหมดฟรีในเมืองไทยนี่แปลก ฟรีไม่จริง
อ๋อ
อย่างถ้า คุณแม่หรือ คุณต่อยลองฟังดูว่าฟรีนี่ แล้วทำไมต้องเสียไอ้นู่นไอ้นี่ด้วยล่ะ ฟรีไม่จริงแต่ฟรีของผม
ต้องฟรีจริง
ฟรีจริงไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไขแล้ววันนี้
ไม่เสียค่าสมัคร
ฮะ
คอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้ดู YouTube เนี่ยครับต้องเสียไหมครับ หรือต้องมีอยู่แล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้อาจารย์ไม่ต้องตอบได้ไหมผมขออนุญาตมีปัญหาอะไรน้อง
อ๋อไม่มีครับผม
น้องมีปัญหามากเหรอ
ก็อาจารย์เขาบอกว่าฟรีหมดเลยครับ
เขาหมายถึงไปสอนฟรีนี่จะให้ซื้อคอมพิวเตอร์ให้เอางี้ดีกว่านะครับตอนนี้คุณตายถูกไปแล้ว3ข้อผมถามคุณก่อนตามกติกาอย่างตอนนี้คุณได้ไปแล้ว 30,000 บาท
ครับ
คุณจะเล่นต่อหรือคุณจะหยุด ถ้าคุณเล่นต่อ
เล่นต่อครับผม
ผมไม่ต้องบอกแล้วนะ
ครับ
คุณเล่นต่อเล่นต่อครับพรุ่งนี้เจอครับเดี๋ยวก่อน แต่ก่อนจะจากไปอาจารย์ฮะในฐานะที่อาจารย์ทำตรงนี้แล้วอาจารย์ช่วยเล่นให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับเราจะจากลาไปด้วยผลงานของอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการจะสู้กับเกม มันต้องตื่นเต้น
อ้าวอาจารย์เชิญเลยครับ
แล้วบางทีเนี่ยไอ้ความตื่นเต้นตรงเนี้ย
ตูนมานี่แม่ถอยก่อนอย่าไปยุ่ง
ถ้าคุณจะชนะ game อย่างเช่นอย่างเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ ถ้าจะเรียนกับผมนี่ค่าเรียน20 บาทครับ
เฮ้ย
20 บาท
หรื
เฮ้ย
อ
เฮ้ยเมื่อกี้มันลอยขึ้นมาจริงๆอ่ะ
เอาแบงค์ เอาเหรียญ10 บาทวางไว้หนู ถ้าตัวนี้ หนูเล่นไม่เป็น ช่วยเอา10 บาทคืนไปด้วยครับ5 นาที นึกออกไหมคุณต่อนึกออกไหมคือบางสิ่งบางอย่างอย่างเงี้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
บางสิ่งบางอย่าง การเล่นมายากลมันก็ต้องมีอุปกรณ์นึกออกไหมครับ
อ่าฮะ
ไอ้ที่ว่า20 บาทมันเป็นค่าอุปกรณ์ ส่วนฟรีแต่ส่วนใหญ่เด็กๆผมสอนฟรีหมด
โอเค
ถ้าคุณอยากให้เจ๋งๆเลยต้องอย่างนี้
โอ้โหอาจารย์นี่บ้าไปแล้วเนี่ย
ถ้าอยากเรียน ถ้าอยากเรียนตัวนี้การันตีด้วยว่าต้องได้ด้วยนะครับ
ต้องได้
แป๊บแล้วออกมา
แล้วออกมาอย่างนี้
แล้วก็ถึงจะเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ ยก
ปึ๊บ
แล้วก็ปุ๊บ20 บาทครับ
โอ้
20 บาท
โอ้อาจารย์
พวก
สุดท้ายฮะสุดท้าย
นี้นะครับฝากนิดนึง เด็กๆนะครับหนูๆเชื่อครูเธอ นะครับพ่อแม่รักเธอครูก็รักเธอ นะครับบางสิ่งบางอย่างที่เธอทำ เธอไม่ต้องเชื่อครูไม่ต้องเชื่อพ่อแม่ก็ได้แต่เธอดูสิ่งที่เกิดขึ้น หากเธอยังหลงระเริงกับ game อยู่อีกขอร้องครับ เลิกเถอะครับ ขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องราวของเราในวันนี้นะนี่คือ
โอ้ยังมีตัวนึงคุณต่อย
X ไม่ต้องอาจารย์สอนนี่ผมไม่มีตังค์ไม่ต้องควักก่ระเป๋าตังค์ไม่ต้องผมไม่มีหรอก
นี เด็กบางคนไปเล่นการพนันมา
เอา
แล้วเงินมันจะร้อนมากปกติเงินมันไม่ค่อยร้อน
อ๋อ ใช่
แต่ถ้าเกินเงินร้อนเมื่อไหร่คุณรู้ว่าจะเกิด
อ๋อ โอ้อาจารย์
มันเกิดเอฟเฟกต์
ครับผม
เงินร้อน
เงินร้อนครับ
เจอกันจะพบกันใหม่ครับ X Game ครับสวัสดีครับ